หน้าจอคอมไม่เต็มนะคะวันนี้บังริดมีวิธีแก้มาบอก ด้านขวานี่เห็นไหมเนี่ยจอเรามันไม่เต็มครับนะทั้งทั้งที่จอมันใหญ่กว่านะแต่ว่าเนี่ยภาพมันไม่เต็มครับจอมันไม่เต็มนะใน Windows สิบนะฮะมีวิธีการแก้ไขนะครับทำได้ดังนี้นะฮะหนึ่งเริ่มต้นนะฮะให้เราคลิกขวาครับขวาในพื้นที่หน้าจอเดสก์ท็อปของเรานี้เนาะคลิกขวาไปเลยฮะแล้วก็ไปที่ display setting ครับตอนนี้ผมต่อสองหน้าจออยู่นะครับให้เราเลือกหน้าจอที่เราต้องการปรับนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยต่อแค่หนึ่งหน้าจอนะครับมันก็จะไม่ต้องเลือกตรงนี้เนาะนี่คือผมต้องการปรับหน้าจอที่สองนะครับโอเคแต่ก่อนเข้ามาขั้นตอนนี้นะเราสามารถเข้าได้อีกวิธีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะคือกดตรงนี้นะปุ่ม search ตรงนี้ครับนะแล้วก็พิมพ์ว่า display นะฮะ display setting นะฮะนี่ฮะแล้วมันจะมีคำว่า change resolution อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะของบางคนก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะก็จะขึ้นอยู่ข้างล่างนะเลือกไปที่ change the resolution of the display นะครับแล้วก็กดคลิกไปได้เลยนะฮะมันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้านี้นั่นเองนะครับโอเคไหมนะแล้วหลังจากนั้นครับก็เลือกนะครับถ้าเล่นตรงจอแต่ถ้าไม่ใช่ก็ข้ามไปครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับตรงนี้ฮะตรงนี้มัน recommend ไว้แล้วแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรครับส่วนที่เราต้องการดูก็คือนี่ฮะ display resolution นะฮะที่ต้องการทำให้เต็มหน้าจอนะฮะเราเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับนี่ฮะ recommend ฮะโอ้เราจะเลือกเป็น สามพันแปดร้อย ก็ได้ครับแต่ว่าผมเอาแค่ recommend ก็พอนะฮะกดไปเลยปุ้มจุ๊บแล้วก็ keep change ครับเรียบร้อยครับแค่นี้เองครับนะก็จะทำให้หน้าจอเดสก์ท็อปของเราเนี่ยเต็มหน้าจอแล้วนะครับนี่ไหมรูปเต็มเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยอยู่ครึ่งนะฮะ นะฮะขอทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือให้เราคลิกขวานะครับเข้าไปที่ display setting นะฮะหรือเผื่อใครไม่มีนะครับให้กดไปที่ปุ่มด้านซ้ายล่างนะครับพิมพ์ว่า display นะฮะ อ่านี่ฮะมันจะมี change the resolution นะครับก็กดคลิกซ้ายไปได้เลยนะฮะโอเคไหมนะหรือว่าคนที่มีก็กดคลิกขวาตรงนี้ครับแล้วก็คลิกขวาตรงหน้าจอบนที่ว่างๆนะครับแล้วก็กด display setting ไปเลยครับโอเคเนาะตรงนี้ถ้าต่อสองหน้าจอนะฮะก็จะมีให้เลือกนะครับแล้วก็จอหน้าจอเดียวก็ไม่ต้องเลือกตรงนี้นะครับเพราะมันไม่มีนะครับแต่ส่วนตอนนี้ผมต้องการปรับหน้าจอที่สองผมก็คลิกหน้าจอที่สองให้เป็นสีฟ้านะครับหลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับแล้วก็เลือกที่ display resolution นะฮะพยายามเลือกที่มัน recommend นะฮะเพราะว่ามันก็จะพยายามบอกว่าเครื่องคอมเราเนี่ยหน้าจอต้องแนะนำคือให้ประมาณนี้นะฮะแต่จริงๆเราจะเอาต่ำกว่านี้ก็ได้นะถ้าเราอยากเห็นจอใหญ่ๆนะครับเห็นอะไรที่มันใหญ่ๆแต่ว่าความละเอียดมันก็จะน้อยลงก็ประมาณนี้ครับผมฮะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบังริดให้ด้วยนะครับผมหากต้องการให้บังริดทำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับไม่เข้าใจยังไงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถทักถามคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับหรือว่าทักมาที่แชทแฟนเพจ Ridshare วันนี้บังริดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บป๊อกชิบ